ป้ายที่เราเห็นนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 2012 เป็นป้ายที่บ่งบอกถึงสถานที่ ที่มีความเกี่ยวข้อง ในพุทธประวัติอีกสถานที่หนึ่ง นั่นก็คือ สถูปที่ตั้ง แห่งการบรรจุทะนานทอง ที่ใช้ในการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาเราทั้งหลายนั้นได้เดินไป หลายคณะนะครับ ที่มาที่เมืองกุสินาราแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปชมเข้าไปกราบสักการะวันนี้มีเวลา ก็จะพาเราทั้งหลายนั้นได้ไปชมนะครับ โดย เราจะเดินไป นะครับ ที่ตั้งของสถูปนั้นอยู่ ด้านหลังวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเมืองกุสินาราที่เราเห็นนี่เป็นกำแพง วัดนะครับ ทางเข้าไปก็ รถเล็กสามารถเข้าไปได้ อยู่ห่างจาก ถนนใหญ่ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะครับประมาณสัก 200 ถึง 300 เมตรนู้นนะครับด้านหน้า นี่คือทาง ที่เราสามารถเดินไปได้นะครับ จะพาเราทั้งหลายได้ ชมเส้นทางด้วยนะครับแล้วก็ ไปดูสถานที่จริงว่าจะเป็นอย่างไร ก็เดิน เลียบเลาะกำแพงวัด ไทยกุสินารา ปัจจุบันนี้มีอาคาร สิ่งก่อสร้างเจริญ มากขึ้นนะครับเมืองกุสินารา ในประวัติ ที่ถ้าเราอ่านจารึก ของพระทังคำจัง ในคราที่ท่านเดินทางมาเนี่ยกล่าวไว้ว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็กๆนะครับ มีประชาชนหรือชาวบ้าน อยู่ไม่กี่หลังคาเรือน แต่ปัจจุบันนี้มีความเจริญขึ้น บ้านเรือนก็ มาก แล้วก็เป็นหนึ่งในสังเวชนียสถานสี่ตำบล ที่ชาวพุทธ นิยมเดินทางมาโอ้อนุโมทนานะครับ ไปกุลบครับผม เดินไปไหนครับนี่ อ๋อครับผมครับผมพอดีเอาโมทนาบุญด้วยครับผม ครับผม ครับครับไปคุณลูกครับผมคุณลูกครับผม โมทนาบุญได้ครับผมครับ ครับผมครับผมฉันเพลแล้วเหรอฉันเพลยัง
का लेकर
สาธุครับผมโมทนาบุญด้วยครับโมทนาบุญด้วยครับผม จับเบียนแล้วเหรอ ครับผมครับผม ครับผม โอ้ครับผม กี่รูปครับเนี่ยทั้งหมด อ๋อ75รูป พอดีเจอคณะพระธุดงค์นะครับ ท่านมาเดินธุดงค์ ที่อินเดียครับ75รูป ก็ได้เห็นก็เป็นบุญตานะครับได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ท่านเดิน ธุดงค์ไปไหว้ตามสถานที่ต่างๆก็มีหลายคณะนะครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็ มาขอพัก ที่ วัดไทยนะครับด้านในนี้ ถึงแล้วนะครับ ส่วนประวัติจะเป็นอย่างไรแล้วเราค่อยไปฟังข้างในนะครับ อ้าวปิดประตูเข้าได้หรือเปล่าโอ้เปิดอยู่นะครับ ข้างใน ก็จะ พื้นที่เล็กๆนะครับมีกำแพงล้อมรอบ สมัยที่ ผมมาอยู่ ปี 49 ปี 50 ยังไม่มี กำแพงล้อมรอบนะครับ ยังไม่มีกำแพงล้อมรอบภายหลังมาก็ได้งบประมาณ ทำการ ขุดค้นแล้วก็บูรณะทำให้มี ลานปูน นี้ก่อนเรามาถึงเนี่ยนะครับด้านหน้าก่อนที่เราจะขึ้นไปก็จะมีป้าย บ่งบอกถึงที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ โดยท่านพราหมณ์ชื่อว่าโทนะ ได้ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ให้แก่เจ้าเมืองทั้ง8เมือง นะครับนี่คือรายชื่อนะครับ นั่นก็คือพระเจ้าชาติศัตรูและ King of มัคคัตก็คือแคว้นมคธนะครับแล้วก็ กษัตริย์วิชวีแห่งเมืองไวสาลี กษัตริย์สักยะแห่งเมืองกบิลพัส แล้วก็จากเมืองอรักปะ แล้วก็เมืองโกริยะ จากเมืองรามคามแล้วก็พราหมณ์ เวตทีปะ นะครับแล้วก็ เมืองปาวาแล้วก็สุดท้ายหรือ8ก็คือเมืองกุสินารานะครับป้ายบ่งบอก รายชื่อแล้วก็ประวัติของสถานที่ แล้วเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เข้ามาก็จะมีต้นโพใหญ่ แต่ก่อนนี้เป็นป่าอ้อยล้อมรอบนะครับน่ากลัวแล้วก็ เป็นที่บูชางู นาคบาบาของชาวบ้าน ปัจจุบันนี้ก็มีวิหารพระพุทธรูปตั้งอยู่ ให้ คนได้มากราบได้มาบูชาได้สักการะนะครับแล้วเรา จะเดินพระทักษิณสักหนึ่งรอบเพื่อให้ทุกท่านทั้งหลายได้เห็นสถานที่นะครับ ต้นโพใหญ่ แล้วก็จะมี ลักษณะเหมือน เสาสีวรึง นะครับแต่ว่าทรงเป็นทรงเหมือนทรง พีระมิดนะครับเป็นที่บูชาของชาวบ้าน เวลาเขามาประกอบพิธีบูชา นี่เป็นฐานเจดีย์นะครับ อิฐหินเดิมก็คืออยู่ข้างล่าง เนื่องด้วยไม่มีงบประมาณในการขุดค้นนะครับ เราก็เลยมา ก่อกำแพงล้อมรอบ ทำเป็นฐานกลมๆเอาไว้ เพื่อให้รู้ถึงจุดสถานที่ ที่ตรงนี้ ซึ่ง ในประวัตินะครับ ตอนท้ายของพระสูตร ที่เราเรียกว่ามหาปริพานสูตร กล่าวถึง ภายหลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จ ดับขันธปรินิพพาน ได้ตั้งพระบรมศพเพื่อให้ ภิกษุก็ดีประชาชนคนทั้งหลาย ก็ดี ได้กราบสักการะพระบรมศพหรือพุทธสรีระตลอด7 วัน 7 คืน และวันที่ 8 ก็เคลื่อนพระบรมศพนั้น ไปถวายพระเพลิงที่มกุฏพัญญเจดีย์ ในขณะที่ถวายพระเพลิงเสร็จปรากฏเป็นพระบรมสารีริกธาตุในคราครั้งนั้น กษัตริย์เจ้าเมืองทั้งหลาย ได้แต่งทูตส่งกำลังทหารเดินทางมาเพื่อมาขอส่วนแบ่ง พระบรมสารีริกธาตุ บางประวัติก็กล่าวว่า กษัตริย์เจ้ามละเดิมทีเนี่ยไม่มีประสงค์ ที่จะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุจนจะเกิดศึกแย่งชิง พระบรมสารีริกธาตุในขณะนั้นมีพราหมณ์ผู้เฒ่า ที่เป็นที่เคารพที่รักของบรรดากษัตริย์ทั้งหลายชื่อว่าโทนะ ใน คัมภีร์หรือประวัติบางเล่มก็กล่าวไว้ว่าท่านเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ใหญ่ ของสำนักตักกศิลา ที่เราเรียกว่าอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ได้ขึ้นไปเนินดินใหญ่แล้วก็ตะโกน สรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นสรรเสริญความอดทนและความสามัคคี หากแม้นเรามาตียกทัพจับศึกแย่งพระบรมสารีริกธาตุ หากแม้พระองค์มีพระชนมายุอยู่ พระองค์จะเสียพระทัยขนาดไหน ในคราวนี้เอง กษัตริย์ทั้งหลาย ที่ได้กล่าวชื่อไปแล้วเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะครับ ได้ยินนะคุ้นเสียง ก็หันไปมอง ก็เห็นเป็นอาจารย์ที่ตนเองเคารพรักนะจึงตกลงปรงใจกัน จะไม่แย่งพระบรมสารีริกธาตุ แล้วแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ โดยมอบหมายให้โทนพราหมณ์ผู้นี้นะครับเป็นคนแบ่ง ออกเป็น8โซน ท่านจึงได้นำทนานทองคำ ตวงแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่เจ้าเมืองทั้ง8เมืองละ2ทนาน หลังจากที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเสร็จนะครับ ท่านก็นำทนานทองคำเนี่ย มาสร้างสถูปแล้วบรรจุ ไว้ณสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นที่ตรงนี้เราจึงเรียกว่าตุมพสถูป คือสถูปที่บรรจุทนานก็จัดเป็นหนึ่งใน บริโภคเจดีย์ หรือว่าหนึ่งใน4เจดีย์ที่ชาวพุทธเราควร กราบควรไหว้ควรสักการะนะครับ ปัจจุบันนี้ ก็อยู่ตั้งอยู่ใน เขตพื้นที่ระหว่างกึ่งกลาง ของสวนป่าสารวโนทยานคือที่ปริพาน แล้วก็ที่ถวายพระเพลิงคือมกุฎพันธนเจดีย์ น้อยคณะนะครับที่ จะมีโอกาส เดินทางมาเยี่ยมชมมากราบมาบูชาสักการะเนื่องด้วย การเดินทางต้องทำเวลา ครับ วันนี้เลยขณะที่ คณะกำลังทานข้าว ก็เลยถือโอกาส หลีกมา ถ่ายทอดให้เราทั้งหลาย ได้ชมนะครับได้ชมสถานที่ ที่มีความเกี่ยวข้องและก็สำคัญอีกสถานที่หนึ่ง ที่เมืองกุสินารา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกท่าน กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ